คาลิดู คูลิบาลี่ ปราการหลังของเชลซีออกมายอมรับตามตรงนะครับว่าการเริ่มต้นใหม่กับเชลซีเนี่ยไม่ง่ายเลย หลังจากต้องอำลานาโปลีสโมสรที่อยู่รับใช้มายาวนานถึง แปด ปี ก่อนที่จะรับฟังกัน ผมขอเพื่อนๆคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คูลิบาลี่นะครับที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายที่เนเปิลเนี่ยย้ายจากนาโปลีมาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัวมหาศาลถึง สี่สิบ ล้านยูโร แม้จะถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในเซเรียอา แต่การย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในวัย สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่กันเลยทีเดียว ทั้งนี้นะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัลเนี่ยยังออกมากล่าวอีกว่า เอ่อเชลซีเนี่ยติดต่อเข้ามา ผมว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในห้าสโมสรที่ดีที่สุดในโลก มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและผ่านการคว้าแชมป์มาแล้ว และผมใช้เวลาไม่นานมากในการเลือกและเซ็นสัญญากับเชลซี นั่นคือเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม ผมมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ในลอนดอน แต่ในช่วงแรกนะครับมันค่อนข้างยาก เพราะผมต้องอำลาทีมที่ผมอยู่มายาวนานถึง แปด ปี ผมเชื่อว่าแฟนสิงห์บลูเชลซีเนี่ยต้องเอาใจช่วยคูลิบารี่อยู่อย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตัวผมขอขอบคุณสำหรับการรับฟัง ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ